สวัสดีคุณครูและนักศึกษากศน.เขต Nongchok ทุกคน ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่จบหลักสูตรในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ทั้ง 3 ระดับ ขณะนี้เป็นช่วงของงานทะเบียนและคุณครูกำลังตรวจสอบหลักฐาน เพื่อออกหลักฐานการศึกษาคาดว่าจะได้รับเร็วๆนี้สำหรับภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 สถานการณ์โควิด -19 สถานศึกษาตระหนักถึงความปลอดภัยของนักศึกษา ได้กำชับคุณครูให้คัดกรองนักศึกษาที่มาเรียนทุกคน และกำชับนักศึกษาหากใครมีความเสี่ยงสูง ต้องแจ้งครูเพื่อหาแนวทางป้องกันต่อไป ภาคเรียนที่ผ่านมากศน.เขต Nongchok จัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ 100% ปัญหาพบว่านักศึกษาบางรายขาดความพร้อมด้านอุปกรณ์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต ส่งผลให้นักศึกษาไม่สามารถเข้าเรียนได้ แต่คุณครูก็ยังสามารถแก้ปัญหาให้กับนักศึกษาเหล่านี้ จากการนิเทศออนไลน์ มีคำถามจากนักศึกษาถามว่าเรียนกี่ภาคเรียนถึงจะจบ ขอชี้แจงนักศึกษาดังนี้ กศน.เขต Nongchok ได้วางแผนการลงทะเบียนเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาและคุณครู ระยะเวลาที่จะใช้ในการเรียนคือ 2 ปี หรือ 4 ภาคเรียน เว้นแต่นักศึกษาคนนั้นมีการเทียบโอนผลการเรียน นักศึกษาจะจบหลักสูตรได้อย่างไร 1. เรียนครบโครงสร้างหลักสูตร 2. ผ่านการประเมินคุณธรรม 3. ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 200 ชั่วโมง 4. เข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติหรือ INNET ในช่วงต่อไปคุณครูจะปฐมนิเทศ ซึ่งมีข้อมูลดีๆ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวสมรจันหานะคะ ครูชำนาญการ นายทะเบียนกศน.เขต Nongchok ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูสิริพรคุณมี ครูผู้ช่วยกศน.เขต Nongchok ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนวรรณบุญราช ประจำที่ศูนย์การเรียนชุมชนวัดทรัพย์สโมสร มีครูประจำกลุ่มทั้งหมด 3 ท่าน 1. นายสัญญาธรรมสุนา 2. นายคิมหันชัยศรี 3. นายพิสันศิลปะดำรงกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อชุติมนต์สุขเกิด ครูกศนแขวงกระทุ่มราย มีครูประจำกลุ่มชื่อ นายวินัยสุไลมานค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อทันพิชชาเขืองเชียงขวาง ครูกศนแขวงลำผักชี มีครูประจำกลุ่มชื่อนายสหรัฐอาสาค่ะ
สวัสดีครับ ผมครูกรชัยสุขุมานันท์ครูกศนแขวงคลอง10มีครูประจำกลุ่มชื่ออุสารมลีครับ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อรุ่งนภานวลคำ สรช.มูลนิธิศิลปะพันธุ์พึ่ง
สวัสดีค่ะ ครูชื่อวิรุ่งรองสารนาคนะคะ อยู่กศนแขวงคลอง 12 สรชวัดพญาปาค่ะ ในสรชนั้นมีครูประจำกลุ่มอยู่อีกหนึ่งท่านนะคะ ชื่อครูนิชาอุดมทองสกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อกุศลพันธชัย เป็นครูกศนตำบล สรชคอยรุตตักวาค่ะ ครูประจำกลุ่มชื่อครูสุภชัยเกตดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อจันสุดาศรีนวลนะคะ ครูกศนตำบล สรชสุเหร่าบ้านเกาะ ครูประจำกลุ่มครูปีชามาดาเรสค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชัญญสารนันทพันธ์ ครูกศนตำบล ศูนย์การเรียนชุมชนบายหยัน มีครูประจำกลุ่ม ชื่อครูสุรีรัตน์เจริญสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาววนิพาเกศโส ครูกศนตำบล แขวงคูฝั่งเหนือ ครูประจำกลุ่ม 1. นายพามพากรทีธนาดล 2. นายสุรัตน์เทียนมณี
สวัสดีครับ นายวัฒนันท์รักญาติ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน อินดารุณมีนาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันจิราอุสาจันทากุล ครูศูนย์การเรียนชุมชนสุเหร่าบ้านเกาะค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวปริชัดหมอหวังนะคะ เป็นคุณครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน กศนแขวงคลอง10ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูสุนิดาบัวแก้ว ครูศูนย์การเรียนชุมชนวัดลำผักชีค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่ออนุศักดิ์แหวนเงิน สรชมูลนิธิศิลปะพันธุ์พึ่ง
สวัสดีค่ะ ครูภัทราพรสิงห์โป่งค่ะ สรชบาหยันค่ะ
รู้จักผู้บริหารคณะครูไปแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ของกศน.เขต Nongchok ต่อเลยค่ะ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเขต Nongchok สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กรุงเทพมหานคร สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่ตั้ง 34/19-20 หมู่ 3 ถนนเชื่อมสัมพันธ์ แขวงลำผักชี เขต Nongchok กรุงเทพมหานคร เบอร์โทร 021364635 เว็บไซต์ www.ksnnongchok.com Facebook www.facebook.com/ksnnongchok.com วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาตลอดชีวิต และจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพ เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการมีอาชีพที่ยั่งยืน ปรัชญามุ่งจัดการศึกษาให้ประชาชนคิดเป็นเน้นคุณธรรม นำความรู้สู่ชุมชน อัตลักษณ์ มีความรู้อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ เต็มที่เต็มใจให้บริการ การจัดการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ของกศน.เขต Nongchok มีจำนวน 8 แขวง 10 ศูนย์การเรียนชุมชน ดังนี้ 1. กศน.แขวงกระทุ่มราย ศูนย์การเรียนชุมชนอินดรุณมีนา 2. กศน.แขวงโคกแฝด มี 3 ศูนย์การเรียนชุมชนดังนี้ 1. ศูนย์การเรียนชุมชนคอยรุตตกวา 2. ศูนย์การเรียนชุมชนวัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษม 3. ศูนย์การเรียนชุมชนบาหยัน กศน.แขวงที่ 3 กศน.แขวง Nongchok ศูนย์การเรียนชุมชนสุเหร่าบ้านเกาะ 4. กศน.แขวงลำต้อยติ่ง ศูนย์การเรียนชุมชนมูลนิธิศิลปะพันพึ่ง 5. กศน.แขวงลำผักชี ศูนย์การเรียนชุมชนวัดลำผักชี 6. กศน.แขวงคูฝั่งเหนือ ศูนย์การเรียนชุมชนมัสยิดลำหิน 7. กศน.แขวงคลองสิบ ศูนย์การเรียนชุมชนคลองสิบ และ 8. กศน.แขวงคลอง12 ศูนย์การเรียนชุมชนวัดนารีราชประดิษฐ์หรือวัดพระยาปา การจัดการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 แบ่งออกเป็น 3 ระดับดังนี้ 1. ระดับประถมศึกษา 2. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 3. ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เวลาเรียน ในแต่ละระดับใช้เวลาเรียน 4 ภาคเรียน ยกเว้นกรณีที่มีการเทียบโอนผลการเรียน ผู้เรียนต้องลงทะเบียนเรียนในสถานศึกษาอย่างน้อย 1 ภาคเรียน โครงสร้างหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มี 5 สาระดังนี้ 1. ทักษะการเรียนรู้ 2. ความรู้พื้นฐาน 3. การประกอบอาชีพ 4. ทักษะการดำเนินชีวิต 5. การพัฒนาสังคม ซึ่งในแต่ละระดับมีหน่วยกิตดังนี้ ระดับประถมศึกษา 48 หน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 56 หน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 76 หน่วยกิต และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของแต่ละระดับไม่น้อยกว่า 200 ชั่วโมง การลงทะเบียนเรียนของแต่ละภาคเรียน ระดับประถมศึกษาไม่เกิน 14 หน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ไม่เกิน 17 หน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายไม่เกิน 23 หน่วยกิต ยกเว้นภาคเรียนสุดท้ายลงเพิ่มได้อีกไม่เกิน 3 หน่วยกิต การลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ระดับประถมศึกษา วิชาบังคับ ประกอบด้วย วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา วิชาพัฒนาตนเองให้มีอยู่มีกิน วิชาเลือก วิชาการเงินเพื่อชีวิตหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น วิชาบังคับ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา วิชาพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง วิชาเลือก การเงินเพื่อชีวิต2ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย วิชาบังคับประกอบด้วย วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา วิชาพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง วิชาเลือกประกอบด้วย วิชาการเงินเพื่อชีวิต3วิชาการบันทึกไว้ได้ประโยชน์ วิชารักท้องถิ่น การวัดผลประเมินผลการเรียน มีดังนี้ 1. การวัดและประเมินผลรายวิชาประกอบด้วย การวัดและประเมินผลก่อนเรียน การวัดและประเมินผลระหว่างเรียน การวัดประเมินผลปลายภาคเรียน ผลการตัดสินผลการเรียนรายวิชา มีทั้งหมด 8 ระดับ ระดับที่ 4 คือระดับดีเยี่ยม และระดับ 0 คือต่ำกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่กำหนด ต้องลงทะเบียนเรียนใหม่ หรือสอบซ่อมเพื่อให้ได้ผ่านในระดับขั้นต่ำที่กำหนด 2. การประเมินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต การประเมินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือกพช.ผู้เรียนจะต้องทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่น้อยกว่า 200 ชั่วโมง จึงจะได้รับการพิจารณาอนุมัติให้จบหลักสูตรในแต่ละระดับการศึกษา 3. การประเมินคุณธรรม เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ผู้เรียนทุกคนจะต้องได้รับการประเมินตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด จึงจะได้รับการพิจารณาให้จบหลักสูตรในแต่ละระดับการศึกษา ซึ่งเกณฑ์การประเมินการประเมินคุณธรรมกำหนดเกณฑ์เป็น4ระดับคือ ดีมาก ดี พอใช้ และปรับปรุง 4. การประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ สถานศึกษาจัดให้ผู้เรียนทุกคนที่เรียนในภาคเรียนสุดท้ายของทุกระดับการศึกษา เข้ารับการประเมินคุณภาพระดับชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำข้อมูลที่ได้จากการประเมิน ไปใช้ในการวางแผนปรับปรุงและพัฒนาผู้เรียน และพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนของสถานศึกษาให้มีคุณภาพ กำหนดการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 คือ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 และการสอบปลายภาคเรียนวันที่ 5-6 มีนาคม 2565 การจบหลักสูตร ผู้จบหลักสูตรการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ในแต่ละระดับการศึกษาต้องผ่านเกณฑ์การจบดังนี้ 1. ผ่านเกณฑ์การประเมินผลการเรียนรายวิชาในแต่ละระดับการศึกษา 2. ผ่านเกณฑ์การประเมินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือกพช. 200 ชั่วโมง 3. ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมในระดับพอใช้ขึ้นไป 4. เข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบ ระดับชาติ หรือ NNET ข้อตกลงระหว่างการเป็นนักศึกษากศน.เขต Nongchok 1. แต่งกายสุภาพหรือแต่งกายตามระเบียบข้อบังคับของสถานศึกษา 2. ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม 3. ให้ความเคารพ เชื่อฟังครูผู้สอน และให้ความเคารพผู้บริหารสถานศึกษา 4. รักษาไว้ซึ่งความสามัคคีระหว่างกันในหมู่คณะ 5. ไม่เล่นการพนันหรือมีอุปกรณ์การพนันไว้ในครอบครอง 6. ไม่ดื่มสุรา ไม่สูบบุหรี่ และสิ่งเสพติดอื่นใดในสถานศึกษา และสถานที่พบกลุ่ม 7. ไม่ประพฤติตนขัดต่อศีลธรรมอันดี หรือกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของประเทศ 8. ไม่นำความเสียมาสู่สถานศึกษาที่ตนสังกัดอยู่ 9. ไม่ทะเลาะวิวาททำร้ายผู้อื่น 10. ไม่ทำทรัพย์สินของสถานศึกษาชำรุดเสียหาย ได้เรียนรู้การจัดการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ไปแล้ว หวังว่านักศึกษากศน.เขต Nongchok ทุกคน จะทำแผนการเรียนของตนเอง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเรียนนะคะ อย่าเกียจคร้านการเรียน เร่งอุตสาห์ มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดคงไม่แคลน ถึงคับแค้นก็พอยังประทังตน อ่านความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล อาจจะชักเชิดชูฟูสกล ถึงคนจนพงไพ่คงได้ดี ขอให้นักศึกษาที่รักทุกคน จงมีแต่ความสุข สนุกกับการเรียนรู้ที่กศน.เขต Nongchok นะคะ